มันด่าแม่มึงแล้วกูไปสนับสนุนหรือไง กูไปสนับสนุนเหรอวีออส โอ้โหเฮ้ย มึงใช้คำนี้กับพี่ กูพูดทำนองว่าเฮ้ยมึงจะฟ้องกันเนี่ย มึงฟ้องกันไม่ได้นะเว้ย แต่มึงมาบอกเฮ้ยมึงอัดเสียงกูอ้าว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วสันดานอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้โห เฮ้ยมึงใช้สันดานนิสัยอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยวีออส มึงจะหยุดคบกับกูกูไม่ว่านะแต่การที่มึงแอบบันทึกเสียงกูมึงผิดกฎหมายนะ มึงพูดคำนี้มึงขู่กูเหรอ กูโทรไปคุยกับมึงกูห่วงมึงมึงบอกมึงบันทึกเสียงกูเอาไปแบล็กเมย์กูเหรอวีออสใช่เหรอ มึงทำถูกเหรอไอ้น้อง เอ็งทำถูกเหรอเอ็งตอบพี่ดิ กูให้มึงทำคลิปขอโทษเขา แต่กูไม่ได้ขอร้องมึงมึงใช้คำว่าขอร้อง ขอร้องมึงหมายความว่าอะไรมึงไปตีความสิ กูบอกว่ามีผู้ใหญ่ เขาบอกว่าเฮ้ยอย่าไปมีปัญหาถ้าผิดขอโทษเขาทำคลิปมึงยังบอกกูเลยว่าจะทำคลิป กูพูดถูกไหมพี่ออสแต่มึงเสียไร้สดอ่ะ แต่กูไม่ได้โกรธมึงเรื่องนี้กูโกรธมึงเรื่องที่ว่าเฮ้ย กูก็บอกแล้วว่าขอร้องก็คือขอร้อง มึงไม่ได้ฟังเหรอพี่พูดอ่ะ แต่นี่มึงพิมพ์ข้อความมาว่ามึงอัดเสียงกูเหรอ มึงนอนกินอยู่กับกูเนี่ยมึงลามึงไปไหนกับกูเนี่ยกูเคยไปทำอะไรพวกมึงหรือเปล่าวะเนี่ย มึงทำอย่างนี้เพื่ออะไรพี่ออส มึงลืมวันที่มึงทุกข์ กูอยู่เคียงข้างมึงเวลามึงรถชนหาเหวกูมีคนขับรถไปรับมึง มึงอัดเสียงกูเหรอพี่ออส